จะเป็นยังไงถ้าคุณได้สวมบทเป็นหนุ่มขี้อายที่เข้าสังคมไม่เก่ง แต่สาวๆต่างพากันตกหลุมรักแบบหัวปักหัวปั่ม A shot in the dark เกมเสียวน้ำดีที่ดูผิวเผินก็คงคิดว่าเป็นเกมจีบสาวทั่วไปเกมหนึ่งกลับซ่อนปมสุดดำมืดที่รอให้เราเนี่ยเข้าไปค้นหาความจริง
我们今生注定是沧桑。
เราเนี่ยจะได้เล่นบทเป็นหนุ่มสุดเชิมที่มึงย้ายเข้ามาเป็นเด็กปีหนึ่งหมาดๆเลย แต่ต้องถูกลากเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับคดีสุดลึกลับนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อดีข้อแรกเลยแล้วกันนะครับ คือ dev เขาอ้างไว้ว่าเกมของเขาเกือบทั้งเกมเนี่ยจะเต็มไปด้วยตัวเลือกที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องเขาโม้ไว้อย่างนี้เลยทุกคน และเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเฮียไอหมอนี่มันพูดจริงว่ะ ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เกมจีบสาวที่มี choice ของเราที่สำคัญขนาดนี้เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่โคตรจะดีและตอบโจทย์ผู้เล่นอย่างเรามากๆนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายว่ามันดียังไง เพราะผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบกันอยู่แล้วครับกับการที่ได้เล่นเกมจีบสาวที่เนื้อเรื่องนั้นขึ้นอยู่กับการเลือกตอบคำถามของเรานะครับ ข้อที่สองนะครับทุกคนก็คงจะต้องบอกว่าค่อนข้างแล้วแต่จะบุคงเลยนะฮะทุกคนเป็นคนจีนเฉย คือเกมเนี้ยเขาจะไม่ได้ผลีผามกระหน่ำเซ็กแบบจู่ๆก็พุ่งใส่นัวรัวเบิ้มกันแบบนั้นไม่ใช่ เกมนี้จะเป็นสไตล์แบบ slow burn ช้าๆ แต่ชัวรัวเบิ้มอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่ตั้งใจจะมาเล่นเกมที่แบบอ่านแค่สองบรรทัดแล้วได้เซ็กเลยเนี่ยก็คงจะต้องผิดหวังนะครับ แต่คนที่ชอบอะไรที่มันค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเสพเนื้อเรื่องแบบผมเนี่ยก็อาจจะชอบไปเลยข้อที่สามนะครับทุกคนเกมนี้นะครับเต็มไปด้วยตัวละครที่โคตรจะน่าหลงไหล ชนิดที่แบบเกินทนห้ามใจไหวอะทุกคนนะจะว่าผมซิมก็ได้ แต่เขาเขียนตัวละครบางตัวออกมาได้เป็นธรรมชาติและมีเสน่ห์สุดๆนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบผู้หญิง bad bad นะครับไอ้พวกนางเอกจ๋าๆนุบนิบนุบนิบอะไรอย่างเงี้ยทรงนั้นเนี่ยผมจะไม่ชอบเลยแบบอีจิวอะแต่เฮ้ยเกมเนี้ยเขาทำให้ผมซิมแนตาลีได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากแนตาลีเนี่ยนางจะเป็น character ที่แบบนุ่มนิบนุ่มนิบอะทุกคนนะนุ่มนิบออกมาได้แบบธรรมชาติและน่ารัก ไม่ได้ดูฝืนเกินไป มันทำให้ผมรู้สึกใจฟูนะฮะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะคือน้องใหม่นะครับน้องใหม่คือสาวเอเชียขี้วีนที่ตีบทแตกในด้านความวีนแบบสไตล์สาวเอเชียบ้านเราได้อย่างสุดนะครับแต่พอบทจะทำตัวน่ารักเนี่ยจู่ๆ damage ก็แรงเกินต้านเฉยเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยยังมีอีกหลาย character นะครับที่มีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ไม่มีตัวไหนเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันซ้ำซากหรือน่าเบื่อเลย ทุกคนต้องลองไปเล่นกันดูนะครับแล้วถ้าหากว่าคุณโดนสาวคนไหนตกเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะครับเพราะว่าผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกคุณเนี่ยซิมใครอยู่ข้อที่สี่เนี่ยหมดปัญหาเรื่องพี่จัฟผมเรียนไม่ผ่านเลยครับ พี่ ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วย choice ที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องมากมาย แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลไปเลยนะครับว่าคุณอาจจะหลงได้หรือจะสับสนไม่รู้ต้องเลือกตอบข้อไหนดี ปัญหาเหล่านี้แม่งหมดไปเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เขาคำนึงถึงจุดนี้ไว้แล้ว จึงได้เตรียมระบบที่โคตรจะ friendly ต่อผู้เล่นใหม่จั จัดๆเลยนะครับซึ่งระบบพระเอกของเราก็คือระบบ hint นั่นเองถ้าพอถึงจุดที่สำคัญต่อเนื้อเรื่องจริงๆนะครับ hint เนี่ยจะโผล่มาช่วยบอกใบ้ว่าควรต้องตอบข้อไหนเสมอจริงๆใช้คำว่าเฉลยแทนเลยก็ยังได้นะครับเพราะว่ามันบอกละเอียดยิบจริงๆนี่ยังไม่นับลูกเล่นที่ว่าเพิ่มหน้าตัวละครสาวๆไว้ใน choice ข้อนั้นๆนะฮะคือถ้าหากว่า choice เนี้ยตอบไปแล้วมีหน้าสาวๆคนนั้นคือเราจะได้ค่าหัวใจกับสาวคนนั้นนะครับทุกคนเห็นไหมเล่นง่ายจัดๆนะครับเป็นมิตรต่อผู้เล่นสุดๆนะครับข้อดีข้อที่ห้าเนี่ยไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยจริงๆนะครับนั่นก็คืองานเพลงของเกมนี้ทุกคนโอ้พระสงฆ์ปกติแล้วเนี่ยผมมักจะไม่ค่อยเปิดเพลงนะฮะเวลาเล่นเกมเสียวอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันส่วนใหญ่มันก็เป็นเพลงที่น่าเบื่อนะเป็นเพลงพวกหลบลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่กับเกมนี้นะฮะทุกคนเกมเนี้ยมันมีเพลงที่น่าสนใจหลายเพลงจริงๆสัมผัสได้เลยนะครับว่าเขาตั้งใจหาเพลงมาเข้ากับจังหวะของเกมนั้นจริงๆนะครับมาเลยเพิ่มอรรถรสในการเล่นของเราให้อินไปอีกระดับขั้นเลยนะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่หกเนี่ยก็คือเรื่องของพล็อตนะทุกคนและโบนัสอีกนิดนึงก็คือความน่าเอ็นดูของพระเอกของเรานะครับอย่างที่ผมเกริ่นเนื้อเรื่องไว้สั้นๆข้างต้นนะครับด้วยความที่มันมีกลิ่นอายของความลึกลับปนอยู่ด้วยเนี่ยจึงทำให้เกมมันน่าติดตามพล็อตมันน่าสนใจมันให้ feel เดียวกันกับ Fresh Woman ในช่วงแรกๆนะครับที่แอบผสมผสานความลึกลับปมพ่อของตัวเอกเนี่ยไว้ในเกมนะครับจึงทำให้ผมเนี่ยเฮ้ยชอบไงปรากฏว่าไอ้เหี้ยแม่งเอาปมพ่อมาฆ่าทิ้งเฉยเลยนะเออพูดแล้วก็ยังงุดงิดไม่หายนะครับแต่อันนั่นแหละประมาณนั้นเลยคือ feel เดียวกันเลยนะทุกคนถ้าทุกคนชอบ feel แบบลึกลับอะไรแบบนั้นเนี่ยทุกคนก็อาจจะชอบเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเลยและส่วนความน่ารักของพระเอกฮะเดี๋ยวทุกคนก็ต้องไปเล่นกันดูอ่ะก็จะเห็นถึงความเปิ่นๆความฮาๆความเชื่อมๆของมันก็น่ารักใช้ได้ดีนะครับข้อสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับที่ผมเชื่อว่าข้อนี้แหละที่ทำให้หลายคนน้ำหูน้ำตาแตกเลิ่กลั่กรีบพากันหาลิงก์โหลดกันให้ควักเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณสามารถรับบทเป็นหนุ่มน้อยสุดน่ารักที่โดนสาวทรงเจ๊กลั่นแกล้งบูบี้คิโมจิอย่างสะใจไปเลยอ่ะข้อดีแม่งอย่างเยอะจริงๆครับเยอะอย่างกระโดนจ้างมาเลยแต่บอกก่อนเลยนะครับว่าโจ๊กไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะทุกคนนะอะไรที่ดีโจ๊กก็จะว่าไปตามดีครับอะไรที่มันกากกูก็ว่าตามกากนั่นแหละนะพูดกันตามตรงรีวิวแบบเน้นเอาความจริงเป็นที่ตั้งนะครับเอาเรามาถึงข้อเสียกันแล้วนะทุกคนข้อเสียข้อแรกจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากฉากเสียวที่ loop สั้นจัดๆสั้นแบบนิดๆนิดๆก็จบอ่ะทุกคนนะและที่สำคัญนะครับบางฉากแม่งทำฉากเสียวออกมาได้ขัดใจคนชักชิบหายนะข้อต่อไปก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของงานภาพทั้งที่เกมเนี่ยปล่อยในช่วงปีที่แล้วนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าบาง render เนี่ยแอบให้ความรู้สึกล้าสมัยไปหน่อยแต่พอสองข้อเนี่ยแม่ง combo กันนะครับเป็นอะไรที่ไอ้ที่แม่งแอบรุนแรงอยู่เหมือนกันนะทุกคนเออคือภาพก็ไม่ได้สวยเวอร์วังอะไรครับเท่ากับเกมนะปัจจุบันนี้แล้วฉากเสียวยังแบบกึกกึกกักกักสกึกสกักขาดตอนอีกโอ้โห แอบรุนแรงเหมือนกัน แต่ข่าวดีนะทุกคน คือ chapter หลังๆเนี่ย แกก็ค่อยๆ ขยันทำภาพให้มันสวยขึ้น แล้วก็ฉากเสียวที่มันไหลลื่นมากยิ่งขึ้น และนับว่าเป็นอะไรที่พอมีหวังอยู่นะทุกคนนะ สรุปครับ ใครที่ตามหาเกม Visual Novel ที่เล่นง่ายๆ มีพล็อตที่น่าสนใจ ตัวเลือกของเรามีความหมาย setting อยู่ในรั้วมหาลัย สาวๆ แต่ละนางมีเสน่ห์และที่สำคัญ มีสาวทรงเจ๊คอยตามแกล้งเราอยู่ไม่ห่าง ต้องเกมนี้เท่านั้นเลยครับ A Shot in the Dark สี่เต็มห้าครับ